การเห็นปูสีแดงเดินเตร็ดเตร่ไปตามบ้านของผู้คนหรือบนถนนนี่เป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นบนเกาะคริสต์มาสของออสเตรเลีย ในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมาจำนวนประชากรปูเพิ่มขึ้นมากกว่า สอง เท่าจาก ห้าสิบ ล้านตัวจนตอนนี้มีประชากรมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านตัวแล้ว การอพยพของปูแดงนับล้านตัวเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติประจำปีที่โดดเด่นของเกาะคริสต์มาส ผู้คนบนเกาะให้ความใส่ใจและคอยช่วยเหลือให้การเดินทางของพวกมันนั้นราบรื่น ในช่วงเดือนพฤศจิกายนและเดือนธันวาคมหรือในช่วงฝนแรกของฤดู ปูแดงที่โตเต็มวัยกว่าร้อยล้านตัวจะเดินทางออกจากป่าไปยังชายฝั่งเพื่อผสมพันธุ์และวางไข่ การอพยพของปูเป็นเรื่องที่ออสเตรเลียให้ความสำคัญมากๆ โดยในทุกๆปี เมื่อถึงฤดูกาลอพยพ เจ้าหน้าที่จะทำการกั้นแนวรั้วบริเวณถนน เพื่อให้พวกมันเดินทางอย่างปลอดภัย รวมถึงบางจุดมีการสร้างสะพานลอยให้กับพวกมันด้วย แต่ในปี สองพันยี่สิบสาม และปี สองพันยี่สิบสี่ โลกเริ่มเปลี่ยนไป อุณหภูมิที่แห้งแล้งส่งผลให้ปูอพยพล่าช้ากว่า สอง เดือน ถือว่าล่าช้ามากที่สุดเป็นประวัติการณ์ นายเบรนแดน เทียนัน ผู้ประสานงานโครงการภาคสนามสัตว์ที่ถูกคุกคามของ Parks Australia กล่าวว่า ปีนี้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่ปูอพยพเข้ามาในเดือนกุมภาพันธ์ โดยคาดว่าอาจจะเป็นเพราะสภาพอากาศที่แห้งเป็นพิเศษ เลยทำให้พวกมันเดินทางล่าช้า การเพิ่มขึ้นของประชากรปูเป็นเรื่องที่ดี แต่ปัญหาของสภาพอากาศที่แปรปรวนรุนแรงก็เป็นอุปสรรคสำคัญที่ทำให้สัตว์ใช้ชีวิตผิดปกติมากขึ้น ไม่เพียงแค่ในออสเตรเลียเท่านั้น แต่เกิดขึ้นทั่วโลก